สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อีฟก็ได้อยู่ข้างนอกอีกแล้วนะคะ ที่เก่านะคะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ก็เราก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็น ที่แบบร่มมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมากิน มะม่วงน้ำปลาหวานแสนอร่อยนะคะน้ำปลาหวานที่ทำเองนะคะแซ่บมาก นี่นะคะ ส่วนผสมก็ มีพวกน้ำตาลน้ำปลารสดีชูรส น้ำปลาร้าหัวหอมนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ ถ้วยนี้นะคะก็เราก็แบ่งออกมานะคะ เพราะว่าถ้วยนี้มันเยอะเกินนะคะ เราก็เลยแบ่งออกมาเป็นถ้วยเล็ก ๆนะคะ นี่ค่ะมะม่วงของเรา
จากไหนคะ
เก็บมาจากสวนค่ะ มีมะนาวด้วยนะคะ เก็บมาจากสวนเยอะมากเลยค่ะ ก็มันเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยต้องเก็บมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยค่ะ ยืดๆเลยค่ะ
พูดดัง
โอ้ น่าทานมาก มากินกันเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บมาก
เหนียวไหม
ยืดเหนียวหนึบหนึบเลย แต่ว่านี่ว่ามันยังไม่เข้มข้นค่ะ นี่ก็เลยเอาอันนี้มากุ้งแห้ง เดี๋ยวเรามาใส่กัน เหมือนดี อันนี้ดีกว่าโอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ารถก็ขี่ผ่านมานะคะโอ้ทุกคนยืดมาก บรรยากาศก็ดี แซ่บมาก กุ้งเน้นๆ ก็คือแบบทำง่ายมากๆเลยนะคะ
กินสิลูก
ฤดูกาลนี้นะคะฤดูมะม่วงเลยมะม่วงเยอะมาก เราก็ได้เอามาทำน้ำปลาหวานนะคะก็แซ่บสุดๆไปเลย <laughs> โค ทุกคน โอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ ตาดงหมา โอ้ เด็ดเลย สูตรนี้นะคะคุณยายพาทำโคตรอร่อยเลยทุกคน
ของโปรดบ่ลูก
ของโปรดเลยค่ะ นะคะ แซ่บมากเลยค่ะทุกคนมะม่วงที่สวนเยอะมากก็คือแบบยายก็จะไม่เอาไปขายเนาะก็จะมาแจกคนแถวแถวบ้านนะคะคนแถวแถวนี้เนาะก็ มะม่วงก็เยอะโคตรๆเลยทุกคน
ถ้าไม่เห็น มีอะไรบ้างสวน
สวนก็มีมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ดังดังดัง
ฟักแฟงแตงโมชโย <laughs> ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มีนะคะมีสตอมี ทุเรียนมีเยอะเลยค่ะ ก็ไปดูในคลิปเบอร์ พาทัวร์สวนตากับยายนะคะก็
เอากินลูก
แซ่บมาก สุดยอด ทุกคน ตอนนี้นะคะก็แบบ อีฟว่าทุกคนหน้าตาแบบน้ำลายไหลมากแน่ๆเลยค่ะ น้ำลายแตกกันเลยใช่ไหมล่ะนี่ยั่วๆเลย
ด้วยเลยลูก
ก็คือ ทำง่าย คุณยายก็ชอบทำให้กินบ่อยๆนะคะ นี่นะคะ มีเยอะนะคะ ก็ เราก็จะเอาแบบ ไปแบ่งคนนะคะทำทีละเยอะๆนะคะ ก็เอาไปแบ่งคนด้วยนะคะยังมีเยอะๆเลยนะคะในตู้เย็น
ของโปรดบ่ลูก
อร่อย ก็คือแบบ ดีมากเลย วันนี้ไม่มีเพื่อนนะ
ปิดเทอม
ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ก็ไม่มีเพื่อน
โควิดบ่ลูก
โควิด เพื่อนก็มาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอีฟก็จะชวนเพื่อนมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเพื่อนจะมาไหมนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะผู้ปกครองก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านใช่ไหม
โอ้ย เครื่องวัน ไล่เลย อ่ะ
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ อีฟก็มากินให้ทุกคนดูนะคะ
เอาไป
อร่อยมาก วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย